รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการ คนเปลี่ยนโลก รายการที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจ ที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและโลกใบนี้ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเยือนอาณาจักรสีเขียวหมื่นปี ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์กันครับ บนพื้นที่อาณาบริเวณ สองร้อย ไร่นี้ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้ และพืชนานาพันธุ์ มีแนวไผ่ร่มครึ้มเป็นรั้วกั้นอาณาเขต และมีบ่อเก็บน้ำขนาดใหญ่ กระจายอยู่ภายในสวนหลายบ่อ ใครจะเชื่อล่ะครับ ว่าเดิมพื้นที่นี้เป็นที่นาน้ำท่วมขังสุดลูกหูลูกตาในหน้าฝน แต่ด้วยสายตาที่กว้างไกล คิดต่างและมองวิกฤตเป็นโอกาสของบุคคลท่านหนึ่ง จึงได้ซื้อที่นาผืนนี้ไว้ และเริ่มต้นด้วยการขุดผืนดินครึ่งหนึ่งขึ้นมา เพื่อทำเป็นบ่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้ง และช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมไปด้วยพร้อมกัน แถมยังได้ใช้ประโยชน์จากดินที่ขุดขึ้นในการเพาะปลูกอีกด้วย สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ เราลองมาฟังมุมมองความคิดของบุคคลท่านนี้เกี่ยวกับความมั่นคงของการมีที่ดินไปด้วยกันครับ
ผมใช้วิธีอย่างนี้อย่างที่แผ่นดินตัวนี้ผมยกยกให้ลูกลูกชายเนี่ยห้าสิบไร่ตอนนี้สมมติว่าเขาขายตอนนี้ราคาราคาเขาขายกันทั่วไปอยู่ไร่ละประมาณสี่ห้าแสนบาท เนาะห้าแสนบาทไร่หนึ่ง แล้วก็ห้าสิบไร่อยู่ในมือลูกผมแล้วราคาก็เป็นของเขานะราคาไร่ละห้าแสนก็อยู่ในมือเขาที่ดินห้าสิบไร่อยู่ในมือของทรัพย์สมบัติที่จะเกิดขึ้นอยู่ในมือเขาหมด แต่ถ้าเขาเกิดขายไปว่าตอนนี้ยี่สิบห้าล้านเกิดมีคนมาให้เขาราคาห้าสิบล้านใช่ไหมห้าสิบล้านเขาคิดว่ามันได้เยอะกว่าเก่าสมมติว่าเขาเขาไม่ฉลาดเขานึกว่าเขาขายไป ที่ดินที่ดินราคายี่สิบห้าล้านอยู่ในมือเขาไปอยู่ในมือคนที่ซื้อ ในราคาห้าสิบล้านเขาถือเงินห้าสิบล้านแต่ราคาห้าสิบล้านไปอยู่ที่เขาราคานะราคามันไปราคามันจะไปกับที่ดินนะมันไม่อยู่ที่เงินนะราคามันไปกับที่ดิน แล้วเขาก็มีมีที่ดินด้วย ราคาอยู่ที่เขาด้วยแล้วปลูกต้นไม้ได้ด้วยเติบโตต่างๆอยู่ที่เขาหมด แล้วก็มีแต่กระดาษไอ้ห้าสิบล้านไม่มีอะไรเลยราคาก็ไม่มีก็คือมีเงินแค่ห้าสิบล้านถ้าบริหารไม่เก่งสุดท้ายมีโอกาสเจ๊ง แล้วก็มันก็สูญพันธุ์เลยลูกหลานจะต่อก็จะลดลงไปเรื่อยๆเป็นทรัพย์ที่ไม่ไม่ไม่พอกพูนแต่ถ้าเป็นดินมันพอกพูนไปเรื่อยๆแล้วที่ดินเขาอยู่ที่มือคนอื่นเขาจะไปได้เรื่อยๆไม่หยุดไม่หย่อนฉะนั้นเขาจะต้องรักษาตรงนี้แม้แต่แพงขึ้นยังไงมันก็เป็นตัวเลขของเขาอยู่เลยราคาพันล้านก็อยู่ที่เขาเขามีพันล้านราคาแล้วยังมีที่ดินอยู่โอ้มหาศาลเลยนี่ <laughs> มันต้องอยู่ในมือเราทั้งราคาทั้งสินทรัพย์ทั้งไหนมันต้องอยู่ที่เราไม่ใช่เอาออกไปมันไม่เหมือนรถยนต์ที่ดินมันฐานชีวิตมันจะต้องอยู่ต่อเป็นพันเป็นหมื่นปีได้
และนี่ก็คือคนเปลี่ยนโลกของเราที่โลกใบเดิมของท่านได้เปลี่ยนไปจากอดีตเกษตรกรผู้เคยเจ็บช้ำจากการทำเกษตรเชิงเดี่ยวเพื่อเงินตามกระแสทุนนิยมที่พบว่ายิ่งทำยิ่งจนยิ่งทำยิ่งเครียดยิ่งมีหนี้สินล้นตัวกลายมาเป็นเกษตรกรผู้เห็นคุณค่าของทรัพย์ในดินและสามารถพลิกฟื้นผืนดินที่คนไม่เห็นค่าให้กลายมาเป็นอาณาจักรสีเขียวได้ในที่สุดอะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของท่านเรามาย้อนฟังเรื่องราวไปพร้อมๆกันเลยครับ ช่วยเล่าถึงชีวิตเกษตรกรของพ่อคำเดืองในอดีตให้ฟังหน่อยสิครับ
เป็นเกษตรกรเนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่เกิดฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นตอนไหนมาก่อนเป็นลูกของเกษตรกรมาตั้งแต่เกิดครับตอนแรกๆก็ปลูกพืชตามที่ทางการเขาสั่งมาว่าตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่ นะ เขาบอกว่าทำอันนี้จะรวยก็ทำตามทำตอนแรกเหมือนจะดีเพราะว่ามันมีมันมีตลาดต้องการนะ คนที่ทำแรกก็จะดีแต่สุดท้ายมันจะเยอะขึ้นแล้วก็เข้าสู่โลก demand supply ก็พอของเยอะขึ้นราคาถูกลงก็จะเจ๊ง เจ๊งก็ขายวัว มาเปลี่ยนพืชใหม่ ทำตอนแรกจะดีเจ๊งก็ขายควายเปลี่ยนพืชใหม่ถ้าจะแรกจะดีพอเจ๊งก็ขายเกวียนพอเจ๊งก็ดีสุดท้ายขายหมดทุกอย่างไม่มีอะไรเลย ก็เกิดมี ธนาคารก็ มากู้ทำตอนแรกถ้าจะดีก็กู้เสร็จก็เจ๊งก็กู้สั้นตอนหลังมากู้ปานกลางปานกลางทำถ้าจะดีก็เจ๊งสุดท้ายก็จำนอง
ที่บอกว่าปลูกอะไรก็เจ๊งพ่อคำเดืองปลูกอะไรมาแล้วบ้างครับ
แล้วครอบครัวตอนแรกทำไม่เยอะมากก็ทำนิดเดียวก็ทำท่าจะรวยอย่างเช่นปลูกปอสมัยปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยปลูกปอแค่หนึ่งงานเนี่ยปอตอนนั้นกิโลละเจ็ดบาท น้ำมันลิตรละห้าสิบตังค์ทองคำบาทละเก้าสิบเก้าบาทถ้าใครปลูกปอหนึ่งงานซื้อทองคำหนักได้เกือบยี่สิบบาททุกคนก็เหมือนจะรวยก็ได้เงินก็ไปซื้อเรื่อยมาตัดป่าเผาป่าออกเผาป่าออก พอเยอะขึ้นราคาก็ต่ำลงก็เจ๊ง ก็เปลี่ยนพืชใหม่ก็เปลี่ยนมาเลยสุดท้ายงานก็หนักขึ้น คือเขาบอกว่าถ้าจะสำเร็จต้องมีอะไรเยอะขึ้นมีบ้านหลังใหญ่ขึ้นมีงานเยอะขึ้นมีที่ดินเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกคนต่างคนต่างเยอะขึ้นพอสุดท้ายมันไปเจอกันเข้าคนนี้ก็แย่งกันคนนี้ก็มีการซื้อกันขายสุดท้ายใครจะเยอะขึ้นก็เยอะได้ยาก ครอบครัวก็ทำงานหนักขึ้นแทนที่จะทำแค่นี้ก็ทำหนักขึ้นทำเวลาเพิ่มเวลามันก็ความเคร่งเครียดก็ เข้ามาครอบครัวก็ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันสุดท้ายกับข้าวที่เคยทำดีๆทำร่วมกันเจ็บ ก็ไปซื้อของที่มีสารเคมีเข้ามาสุขภาพก็เลยมันเละตุ้มเป๊ะอย่างที่เห็นปัจจุบันนะก็ค่อยๆเสริมมามันไม่ได้มาทีเดียวนะ มันมันค่อยมาทีละตัวตัวไล่มาเรื่อยๆ
ฟังแล้วเหมือนชีวิตในตอนนั้นย่ำแย่จนมองไม่เห็นทางออกเลยนะครับ นอกจากปัญหาหนี้สินแล้ว ผลกระทบด้านอื่นๆล่ะครับ มีอะไรบ้าง
โอ้ทุกทุกด้านอะ คือพอปลูกพืชเชิงเดี่ยวปุ๊บ เราไปปลูกสิ่งที่ไม่ได้กิน แล้วปลูกปอเรากินไหมเราไม่กิน แล้วไปขายไหนไปขายให้พ่อค้าส่งออกไปขายให้คนอื่นได้ไหมไม่ได้คนเดียว แล้วคนเดียวซื้อจากเราล้านคน ไปไหนก็ไม่ได้ต้องไปคนนี้คนเดียวแล้วคนที่กำกับเราต้องการอะไรต้องการกำไร เราต้องการขายเพื่อรวยเราอยากรวยจากคนที่เอากำไรเรา
เข้าใจเลยนะครับที่ว่าเราอยากรวยจากคนที่เอากำไรจากเรา มันไม่มีทางเป็นไปได้จริงๆ พอคิดได้แบบนี้จึงนำไปสู่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตใช่ไหมครับ
คือคือเราเราพอเราเข้าใจแล้วว่าไอ้ที่ผ่านมาทั้งหมดมันมีปัญหาแล้วถ้าเดินต่อไปข้างหน้าก็เราก็รู้อย่างโลกใบใหญ่ที่มันเป็นอยู่ไปต่อไปเราไม่รู้เลยว่าปลายทางจะเป็นยังไง แต่ถ้าเรากลับตรงนี้ไปเนี่ยเรารู้เลยว่าแต่ก่อนมันเป็นยังไงแล้วเราจะกลับยังไงเรากลับถูกเพราะเราเคยมาแต่ถ้าเราเดินหน้าจากวันนี้ไปเป็นต้นไปเนี่ยมันจะเดินยังไงไม่มีใครเดาได้ไม่มีใครในโลกนี้เดาได้แล้วเราจะไปทางนี้จะกลับ มันมีวิธีเดียวคือกลับหลังจากเรามาจนจนสุดยังไม่สุดหรอกเขาจะไปต่อละแต่เราไม่ไปต่อแล้วตอนนี้เราจะหยุดหยุดเพื่อจะกลับไปฟื้นฟูโลกไปดูแลโลกแล้วจะไม่ไปตามนาซาไปหาดาวโลกใหม่ด้วยเราจะสร้างดาวดวงใหม่บนโลกใบเดิมนั่นคือจุดเปลี่ยนแล้วจะกลับมาสร้างโลกใบนี้
เริ่มต้นยังไงครับ เพื่อให้ได้โลกใบเก่ากลับคืนมา
เริ่มต้นจากว่าจะธรรมชาติทำงานได้มันมีอะไรบ้างที่มันเป็นเครื่องมือก็ใช้ ใช้ธรรมชาติเนี่ยมันเป็นเครื่องมือก็คือต้องฟื้นธรรมชาติ แต่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปทำมาสร้างโลกนะโลกมันมีอยู่แล้วอากาศก็ไม่ต้องสร้างก็มีต้นไม้เท่านั้นที่มันหายไปเพราะต้นไม้มามันจะไปโยงแทบหลายเรื่องก็ใช้ต้นไม้มาเป็นเครื่องมือใช้ดินน้ำป่าเพื่อจะ เพื่อจะให้ดึงทรัพยากรมารวมกัน คือพยายามที่จะไม่ไม่พึ่งพาภายนอกทำนาก็เริ่มต้นจากทำนาที่ไม่ไถไม่ไถไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเอ๊ะข้าวเองมันก็งอกเองได้ลองหว่านข้าวไม่ใช้ปุ๋ยใช้ยาไม่ใช้กำจัดวัชพืชอะไรต่างๆทำเรียกว่าทำเกษตรธรรมชาติอยากให้ธรรมชาติฟื้นมา พอทำเสร็จปุ๊บก็มีคนที่ต่างประเทศมาดูงาน ชื่อมาซาโนบุฟูกุโอกะ เป็นนักเกษตรกรรมธรรมชาติของญี่ปุ่นมาดูงานที่วงทีวีก็มาด้วยก็มาเห็นผมทำก็โอ้เนี่ย ฟุกุโอกะยิ่งมาเชียร์ใหญ่เลยว่าเนี่ย คุณคำเดืองทำมาสี่ปีเนี่ยเท่ากับผมทำอยู่ที่ญี่ปุ่นห้าสิบปี คนก็มายกว่าเกษตรกรรมธรรมชาติ ก็คือให้ธรรมชาติมาทำงานแทนจริงๆถ้าธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ปุ๊บทุกอย่างเดินแล้วเราก็เบาแรงได้ ก็เลยว่าใช้ธรรมชาติมาเป็นเครื่องมือ
ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อนะครับว่า เมื่อพ่อคำเดื่องตัดสินใจเปลี่ยนโลกของตัวเองด้วยการทำเกษตรแบบยั่งยืนแทนเกษตรเชิงเดี่ยวนั้น จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้าง และกว่าโลกใบเดิมจะกลับขึ้นมาได้อย่างที่คิด จะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาทดสอบบ้าง ติดตามต่อให้ได้นะครับ
เขาไปทำงานเขาที่ดินเขาจำนองธนาคารจากธนาคารไปบริษัทจัดหางานไปต่างประเทศไปถึงซาอุดิอาระเบียส่งเงินมาให้เมียที่บ้านเมียไปซื้อพริกมากินใช่ไหมมันกินอ้อมไกลมากเลย แต่ผมใช้วิธีปลูกเลยแล้วแล้วปลูกตรงไหนมันจะใกล้ปากที่สุด ปลูกตรงไหนจะใกล้หม้อที่สุด เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้มีไม่ไม่ไม่มีเสียเวลาเอากุญแจติดรถยนต์ไปซื้อแล้วเอาเงินไปควักในกระเป๋าเอาตังค์ออกมาซื้อกันห่อไปมาอู้ยุ่งยุ่งยากเว้ย